หนึ่งอาศัยอะไรบุคคลจึงจะยินดีในวิเวก วิเวกคืออะไร วิเวกไม่ได้เป็นชื่อของสถานที่หรอกนะ วิเวกคืออยู่คนเดียว กายวิเวกเป็นไฉนพระสารีบุตรตั้งเป็นคำถามอย่างนี้ แล้วท่านก็ตอบโดยตัวของท่านเองว่า ได้แก่การนั่งคนเดียวยืนคนเดียวเดินคนเดียวนอนคนเดียว บิณฑบาตแต่ผู้เดียว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวชื่อว่าวิเวก ทีนี้ ในการที่จะอยู่คนเดียวนี้ มันจะสำเร็จลำบาก ทำให้อาศัยสถานที่พิเศษ ป่าโคนไม้ป่าช้าถ้ำเป็นต้น จึงกล่าวถึงสถานที่นั้น แต่ถ้าหากว่าบุคคลได้สถานที่นั้นแล้ว ใจยังพล่านอยู่ด้วยมิจฉาวิตก หรือไปทำการงานที่มันไม่เกื้อกูลแก่การละกิเลส ก็ชื่อว่ายังไม่ได้ปรารภวิเวก แม้อยู่คนเดียวก็ตาม เหมือนอย่างนายพราน อยู่แต่ในป่าคนเดียวท่องป่า เพื่อประโยชน์แก่การล่าสัตว์ แม้อยู่คนเดียวอย่างนั้นก็เห็นชัดเลยว่าไม่ได้นับว่าเป็นการปรารภวิเวก ใครมาอยู่ด้วยหรือว่ามีผู้คนผ่านไปผ่านมา ในป่านั้นเขาจะหงุดหงิดรำคาญเพราะจะทำให้สัตว์มันตื่น อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระโยคาวจร จะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม มีป่าโคนไม้เป็นต้นอย่างที่ว่านะครับตลอดจนเรือนร้างว่างเปล่า ถ้าหากว่าไปทำกิจอื่น แม้อยู่คนเดียวในเวลานั้น ก็ไม่ชื่อว่าปรารภวิเวก ไม่ชื่อว่าประพฤติขูดเกลากิเลส พวกนักประพันธ์ หรือว่านักเขียนคอลัมน์ จะให้สมองปลอดโปร่ง เขียนเรื่องเขียนราวได้สะดวก ไม่มีใครมารบกวนเขาก็ต้องการที่เขาจะอยู่คนเดียวได้ ไอ้กิจที่เขาทำไม่เกื้อกูลแก่การละกิเลสเลย เพราะฉะนั้น อยู่คนเดียวอย่างนั้น ไม่เชื่อว่าปรารภวิเวกอีกเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ ทำไมจะต้องยินดีในวิเวกในที่นี้ถามว่า อาศัยอะไรบุคคลจึงจะยินดีในวิเวก ทำไมต้องยินดีในวิเวกทราบไหม ไม่ยินดีไม่ได้เลย ถามให้รำคาญเล่นไปอย่างนั้น <laughs> ทำไมต้องยินดีในวิเวก ฮะ นึกตรงข้ามซะก่อนดิถ้าไม่ยินดีแล้วมันมีโทษอะไร เราไปอยู่คนเดียว ในเรือนร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง ปรารภกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสำนักปฏิบัตินี่แหละที่มันสะดวกที่สุด ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยินดีในวิเวก จะเกิดอะไรขึ้น ทีแรกเรานึกว่าจะยินดีได้นะ วัน สองวัน สามวัน พอหลายวันมากกว่านั้นมันชักจะเหนื่อยหน่าย ระอาขึ้นมาทีเดียว เพราะเราติดความคลุกคลี เราละจากคนทั้งหลายมา เพื่อประโยชน์แก่การนี้เราก็ละได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น 4-5 วันบางคนก็6 วัน7 วันบางคนก็มากไปกว่านั้น แต่ในที่สุดเบื่อหน่าย เบื่อหน่าย สมมุติว่ากะไว้ว่าปฏิบัติสัก15 วัน มาถึงก็ยินดีปรีดา เพราะได้สถานที่ใหม่ เงียบไม่มีผู้คน มันน่าปรารภความเพียรว่างั้น ศรัทธาก็ฟูขึ้นมาเสียว แต่พอมาอยู่แล้วนะ วันแรกเห็นภาพได้ยินเสียงอะไรอะไร วันที่สองวันที่สามก็เห็นภาพได้ยินเสียงไอ้ซ้ำๆซากๆนั่นแหละ ต้นไม้บ้าง พื้นหญ้าบ้างไอ้นกก็เสียงนกเสียงกา ซ้ำๆจำเจอย่างนี้ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนมันเบื่อ หลายวันเบื่อได้ พอเบื่อแล้วเกิดอะไรขึ้นใจก็จะกระสับกระส่าย อยากจะไปพูดกับคนนั้นคนนี้ อยากจะทำกิจนั้นกิจนี้ ให้มันคลายเหงาคลายเบื่อหน่าย แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าทางสำนักไม่เห็นชอบ บอกว่า ต้องสำรวม ไม่จำเป็นต้องพูดอย่าพูดไม่จำเป็นต้องทำกิจอะไรต่ออะไรก็อย่าทำ แต่ใจใครมันจะห้ามกันได้ ใครๆในสำนักไม่อาจจะเห็นใจของเราได้ว่าเราคิดอะไร คราวนี้ก็ไปทางใจเลย นึกเรื่องนั้นนึกเรื่องนี้นึกเรื่องโน้น อาจารย์ชัยโยมรณภาพไปแล้ว บอกว่าอาตมาเข้ากรรมฐานทุกที มันจะต้องได้ ตำรามาเล่มหนึ่งทุกที <laughs> <laughs> ถามว่าเขียนอยู่ในนั้นเลยท่านว่าไม่ได้เขียนอยู่ในนั้นแต่มันนึกเตลิดเปิดเปิงเลย และมันจำดีซะด้วยนะท่านนึกในกรรมฐานนะอารมณ์รบกวนน้อย พอออกมาก็เขียนเอาเขียนเอาได้เป็นเล่มเล่มเลยว่างั้น เหตุผลเกี่ยวกับด้านอภิธรรม ด้านการปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้แหมมันแจ่มแจ้งขึ้นมาในคราวเข้ากรรมฐาน ออกมากลัวลืมก็เรียบบันทึก ได้เป็นเล่มเล่มจริงๆ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าตลอดเวลาที่อยู่ เกิดเบื่อหน่ายขึ้นมาใจมันจะเตลิดเปิดเปิง ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ ทำให้คิดนั่นคิดนี่คิดโน่น จะอยู่ไม่ได้ อันนี้ก็อาศัยเที่ยวนึกนั่นนึกนี่นึกโน่นให้มัน เพลินเพลินไปบ้างนั่นแหละ จึงจะอยู่ได้ครบตามกำหนด แล้วก็โล่งอกกันไป คนที่เบื่อหน่าย ในอันที่จะอยู่ปฏิบัติ เบื่อหน่ายการอยู่คนเดียวนั่นแหละ เป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพอถึงกำหนดออกกรรมฐาน ท่านมีความโล่งอกสบายใจนะ ก็ขอให้ทราบว่า เป็นพระท่านเหนื่อยหน่ายนั้นในวิเวกเต็มที <laughs> นะ เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นหรอก อะไรอะไรที่มันเคยเสพทางตาทางหูเป็นต้น พอมาเข้ากรรมฐานก็ไม่อาจจะเสพได้อย่างนั้น โทรทัศน์ก็ไม่ได้ดูเพลงก็ไม่ได้ฟังไม่ได้พูดกับคนนั้นไม่ได้ปราศัยกับคนนี้ แรกๆมันแปลกใหม่ก็ยังพออกพอใจเอาไปสักพักซ้ำๆจะจำเจ คราวนี้เบื่อ เบื่อแล้วก็เบื่อแล้วก็เบื่อ <laughs> มีแต่เรื่องเบื่อเบื่อเบื่ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ความยินดีในวิเวกจึงจำเป็น ถ้าหากว่ายินดีในวิเวกได้ใจเราจะสงบ ไม่พล่านอย่างที่ว่า ไม่เที่ยวนึกนั่นนึกนี่นึกโน่นซึ่งเป็นความไม่สำรวมใจเป็นอย่างยิ่ง ยอมรับ ไอ้สภาพความเป็นอย่างนั้น ว่าการประพฤติปฏิบัติ ต้องอาศัยอารมณ์น้อยไม่มีการคลุกคลีกับผู้คน ปฏิปทาของบัณฑิตในสมัยก่อน ในสมัยนี้ไม่มีต่างกัน นั่นก็คือท่านถึงความบัณฑิตได้เพราะท่านยินดีในวิเวก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ พอเรายินดีในวิเวกได้จิตใจเราก็ไม่พลาดก็ไม่นึกนั่นนึกนี่นึกโน่น ก็เรียกว่าสำรวมใจได้ พอสำรวมใจได้กายวาจาก็สงบเรียบร้อยไปเอง เพราะกายวาจาในใจเป็นผู้สั่ง พอกายวาจาสงบเรียบร้อยไปได้อย่างนี้นะก็นับว่าเราเนี่ยเป็นคนสำรวมทวารสามได้ คราวนี้ก็จะปฏิบัติได้สะดวก นะโดยเฉพาะสำรวมใจได้นะเห็นชัดว่า ไอ้ที่ท่านพูดว่า ต้องปรารภปัจจุบันต้องได้ปัจจุบัน คราวนี้เมื่อสำรวมทวารสามได้ดีแล้ว เป็นกิจที่ท่านทำไม่ยากแล้ว เพราะที่ไม่อยู่กับปัจจุบันก็เกี่ยวกับว่า ท่านไปกับอารมณ์อื่นได้ง่ายเกินไป ที่ว่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับฟุ้งนะครับ ความฟุ้งซ่าน ไม่มีโทษอะไร เป็นเรื่องปกติธรรมดา ความไม่สำรวมใจไม่ใช่ความฟุ้งซ่านจ้องแยกกัน ความฟุ้งซ่านมันเป็นอุทธัจจะ แต่ว่าความไม่สำรวมใจเนี่ยเป็นมิจฉาวิตก นึกเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มีแต่โทษไม่เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติเลย ซึ่งเราจะไม่นึกก็ได้ แต่เรายินดีจะนึก เพราะไม่งั้นแล้วมันแสนเบื่อ ทีนี้ฟุ้งซ่านน่ะ ไม่เกี่ยวกับว่า นะเราต้องการจะนึกหรือไม่นึกเขาไปของเขาเอง ทั้งที่เรา ปรารถนาจะให้จิตปรารภอารมณ์ปัจจุบันได้ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอ แต่ก็คอยมีความฟุ้งซ่านเข้ามา แทรกเป็นระยะระยะนานบ้างประเดี๋ยวประดาวบ้าง แต่ถ้าหากว่า เกิดความฟุ้งซ่าน ฟุ้งไปถึงเรื่องที่เราชอบอกชอบใจตามธรรมดา เรารู้แล้วว่าเวลานี้ ไม่มีการดูอารมณ์ปัจจุบันแล้ว ฟุ้งไปยังอารมณ์นี้เสียแล้ว แต่เราก็ยังยินดีที่จะให้อยู่กับอารมณ์นั้น คราวนี้เปลี่ยนฐานะเป็นมิจฉาวิตก ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน เพราะรู้แล้วเราไม่กลับมา เพลิน ต้องการจะให้จิตนึกปรารภอารมณ์ที่ชอบใจนั้นไปเรื่อยๆรู้แล้วก็ ยังไม่กลับมาที่ปัจจุบันที่ตนปรารภ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เท่ากับอธิบายว่า ถ้าท่านยินดีในวิเวกได้ก็สำรวมได้เมื่อสำรวมได้ท่านก็ปรารภอารมณ์ปัจจุบันได้ไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้ความยินดีในวิเวกจึงเป็นสิ่งจำเป็น ทีนี้ถามว่าอาศัยอะไร บุคคลจึงยินดีในวิเวก อาศัยอะไร แม้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ อาศัยอะไรดี ใครพอจะตอบได้บ้าง ท่านสมบูรณ์ <laughs> ช่วยตอบโยมทีว่าอาศัยอะไรถึง
อาศัยอะไร
ครับ
ตามที่อาตมา เข้าใจนะ
ครับ
ก็ต้องอาศัยเกี่ยวกับ ธรรมะที่เราเรียนมานั่นแหละ เพราะว่าผู้ที่ปรารภวิเวกเนี่ยก็ต้อง ประสงค์ที่จะพ้นจากทุกข์
ครับ
เพื่อการปฏิบัติ นั้นถ้าหากว่าเรานึกถึง โทษของการไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย นึกถึงภายในอบายบ้างอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าอาตมาเวลาที่ใจมันไม่อยู่เนี่ยจะนึกถึงความตาย
ครับ
จะนึกถึงภายในอบายแล้วมันก็อยู่ได้เนี่ย
ครับ
เจนพร
ครับ เริ่มต้นก็สง่างาม พูดไปเป็นท่ามกลางก็งามจบก็งาม สมเป็นอาจารย์นะครับ ทำนองนั้นนะครับแต่ผมขอกระชับให้สักหน่อย ต้องเห็นโทษของความไม่ยินดี และเห็นคุณของความยินดีในวิเวก ถ้าพูดเยินเยอะไปก็พูดสั้นๆว่าเห็นคุณของวิเวกไปเลยก็ได้ อย่างนี้แล้วเราจะเกิดความยินดีในวิเวกได้ ในเมื่อใจของเราปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ มีข้อแม้นะ ถ้าเรายังไม่มีใจปรารถนาที่จะพ้นทุกข์อะไรนักหนา ไอ้เรื่องที่จะให้ยินดีในวิเวกเนี่ยลำบากที่สุด เพราะฉะนั้น ปกติธรรมดาก็หัดพิจารณาบ้างไอ้ทุกข์ที่พอเราจะพอเห็น ที่เกิดอยู่ในชีวิตประจำวัน ที่เป็นเหตุให้เราต้องกิน ต้องดื่มต้องล้างหน้าต้องแปรงฟันถ่ายอุจจาระปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นนะ พิจารณาเอาอะ เพราะยังอยู่นอกกรรมฐานแต่แม้เป็นการพิจารณาที่หรือว่าเรียกว่าปัจเจเวก มันก็ ใช้ได้ในเบื้องต้น สำหรับที่จะให้เกิดความยินดีในภาวนาขึ้นมา พอยินดีในภาวนา เกี่ยวกับว่าอาศัยภาวนาเท่านั้นเราไม่ต้องมาทำกิจเกี่ยวกับทุกข์เหล่านี้ ซึ่งภาวนานี้บุคคลจะปรารภได้ดีก็ต่อเมื่อได้วิเวก คราวนี้ความยินดีในวิเวกก็จะเกิด ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หนึ่งเห็นโทษของความไม่ยินดีสองเห็นคุณของความยินดี จึงจะเกิดความยินดีโดยพิจารณาโทษของขันธ์ไอ้ที่เราต้องบริหารเป็นภาระอยู่ทุกวันทุกวัน สองจิตใจที่หัดทำละคร ทำอย่างไรจึงจะเป็นเพียงผู้ดูละคร อย่างนี้ถ้าคนที่ไม่เคยฟัง ความอย่างนี้มาก่อนก็จะงงว่าถามเรื่องอะไรละครอะไรกัน มาเข้ากรรมฐานค่อยดูนามรูปแล้วมาพูดถึงดูละครนะ <laughs> ท่านพูดถึงทำกรรมฐาน ว่าอย่าทำกรรมฐาน คนทำกรรมฐานน่ะ ก็คือจงใจจะให้เป็นอย่างนั้นจะให้เป็นอย่างนี้จะให้เป็นอย่างโน้น ต้องนั่งท่านี้ต้องยืนท่านั้นต้องนอนท่าโน้น เวลานั่ง นะต้องตั้งตัวตรงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับคนที่หัดละคร ก็บอกตัวละครว่าต้องทำท่าทางอย่างนี้นะ ต้องรำอย่างนี้ เหยียดมือไปอย่างนี้คู่ขาก็มาอย่างนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่คนดูละครไม่ใช่อย่างนั้น ไม่มีการหัดได้แต่ดูไปตามที่เขาแสดง เขาแสดงยังไงก็ยอมรับอย่างนั้น ต้องทำใจอย่างดูละครจึงจะไม่เป็นการทำกรรมฐาน นั่นก็คือดูเท่าที่มีเขามีเท่าที่เขาเป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่ไปจัดสรรขึ้นมาเพื่อจะดู ถ้าจัดสรรขึ้นมาเพื่อจะดูนี่เป็นอันว่าหัดละครไม่ใช่ดูละคร ต้องทำอย่างคนดูละครไม่ได้จัด เขาแสดงยังไงดูอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มอะไรตามปกตินั่นแหละ ไม่ใช่พอจะกินข้าวทีนึงนะครับเมื่อก่อนก็ตามธรรมดาแม้สำรวมก็อย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ถึงกับรีบไม่ถึงกับช้าอะไรนักหนามากมาย แต่พอเข้ากรรมฐานแหมกว่าจะถึงปาก หารู้ไหมว่าแมงวันตอมกันหลายตัวแล้วตอนจะเข้าปากอ่ะ แล้วก็ไปเคี้ยวเคี้ยวก็นานจังกว่าจะกลืนแล้วก็กว่าจะเหยียดออกมาอีก พอดีเลยเพน <laughs> อย่างนี้ก็เรียกว่าหัดละคร ใช้ไม่ได้ในการปฏิบัติ กินอยู่ยังไงนะ เป็นอยู่ยังไง ก็อย่างนั้นเพียงแต่ว่า สำหรับคนที่สำรวม ก็จะไม่มีการ รีบเป็นพิเศษหรือว่าให้เชื่องช้าเป็นพิเศษ ทั้งนี้เป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ความฉลาดในการบริหารกรรมฐานแหมถามสูงจริงคืออย่างไรมีได้ด้วยเหตุอะไร ความฉลาดในการบริหาร ไม่พ้นไปจากความเป็นคนช่างสังเกต ทุกเรื่อง ที่เราจะต้องปฏิบัติ อย่างท่านบอกว่าต้องมีความรู้สึกนะ ไม่ใช่นึกเอา รู้สึกเป็นอย่างนี้นึกเป็นอย่างนี้จากการเรียน ทีนี้เวลาปฏิบัติ อาศัยความเข้าใจนั้น มาสังเกต ว่าจิตของเราเวลานี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจที่นึกหรือว่าอยู่ที่ท่า อ๋ออย่างนี้ไม่อยู่ที่ใจนะไม่เห็นมันออกมาที่ท่าอะไรที่ตรงไหน อ้าวก็จะได้ ให้ออกไปที่ท่าเสีย อย่างนี้เขาเรียกว่าสังเกต แต่หากว่าไม่มีความสังเกต พอนั่งลง อาศัยอำนาจการบริกรรมเอาได้ว่ารูปนั่งรูปนั่ง ไปที่ท่าหรือเปล่าหรือไม่ไปไม่ได้สนใจเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีการบริหาร ต้องบริหารจึงจะเจอความถูกต้องไปได้เรื่อยๆทุกเรื่องนะเอาเท่าที่ว่ามานี่เป็นเพียงตัวอย่าง มีได้ด้วยเหตุด้วยปัจจัยอะไรเลยครับง่ายนิดเดียวคือฟังให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ไต่ถามอาจารย์ บางทีนึกว่าเข้าใจนะแต่ว่าพออาจารย์ถามถึงได้รู้ว่ายังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอาศัยกัลยาณมิตรผู้แนะนำ กัลยาณมิตรนี่สำคัญมาก บางทีเราไม่รู้หรอกเรื่องนี้เรายังไม่เข้าใจ แต่อาศัยการถามของท่านท่านถามมาอ๋อ นะ ไม่รู้ตอบไม่ได้ แสดงว่ายังไม่เข้าใจ ท่านก็จะได้บอกต่อไปอีกเกิดความแจ่มแจ้งขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น มีได้ด้วยเหตุอะไรหรือต่อว่าโดยเหตุคือฟังธรรม จากกัลยาณมิตรให้เข้าใจ สองการใส่ใจทุกข์ที่เรียกว่ามีโยนิโสมนสิการนั้นเป็นไปกับสติอย่างหนึ่ง หรือเป็นไปกับทั้งสติและอสัมโมหะสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะความรู้ตัวคือความไม่ลุ่มหลงได้แก่ความรู้ว่าเป็นรูปเป็นนามอะไร การใส่ใจทุกข์ เป็นเพียงให้เกิดอสัมโมหะสัมปชัญญะ ทีหลังนะ ทีแรกนะ ยังไม่ใช่อสัมโมหะสัมปชัญญะแม้เป็นสัมปชัญญะเหมือนกันก็ตามทีแรกมันสาตกะสัมปชัญญะ พอใส่ใจทุกข์ก็เกิดความรู้ขึ้นมา ว่าจะเปลี่ยนแก้ทุกข์ ความรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าสาตกะสัมปชัญญะ รู้ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้ามีประโยชน์จึงทำไม่มีประโยชน์ก็ยังไม่ทำ คราวนี้มีประโยชน์ เพราะใส่ใจทุกข์แล้วประโยชน์คือความรู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์จะเกิดขึ้น พอใส่ใจทุกข์ ก็จะรู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์นั่นคือประโยชน์นะที่ได้จากการใส่ใจทุกข์ เขาเรียกว่าสาตกะสัมปชัญญะ แต่ถ้าหากว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ อันนี้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนไปแล้ว เช่นจากนั่งเป็นเดิน ออกเดินแล้วนั่นแหละ ถ้ามีการทำความรู้ให้เกิดว่า นะไอ้ที่เรามีสติออกไปที่ท่าที่เรียกกันว่าดูนี้ดูอะไร เกิดความรู้ขึ้นมาว่าดูรูปเดิน ตรงนี้อสัมโมหะสัมปชัญญะครับ อ่ะหมดแล้ว